เที่ยงๆบ่ายๆมาแล้วแดดยิ่งร้อนนะครับ แต่วันนี้ ใบไม้ก็ พอมีเอ็นไหวบ้างนะครับลมลมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับ ก็พอมีลมมาเอื่อยๆอยู่นะครับ วันนี้ ยอดกิ่งไม้ใบไม้ก็เพิ่งเริ่ม เอ็นไหวมาบ้างนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณ สาวอีสานบ้านนานะครับ สวัสดีบ่าวไทยบ้าน สวัสดีคุณหน่อยด้วยนะครับ สวัสดียินดีต้อนรับสู่บ้านบ่าวไทยบ้านกับสาวไทยลมในวันนี้นะครับ สวัสดียินดีต้อนรับทุกทุกท่านนะครับ กับบรรยากาศมาขายของนะครับ ร้านเสื้อผ้าร้าน ใครเริ่มตั้งแล้วนะครับ นู่นนะครับบ่าวไทยบ้านมา ครับขอบคุณนะครับ มาส่งกำลังใจครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณหน่อยด้วยนะครับ ที่มาส่งกำลังใจให้บ่าวไทยบ้านกับสาวไทยลมนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ นี่นะครับ เมฆเยอะนะครับ วันนี้ น่าจะพอมาบดบัง แสงแดดได้บ้างนะครับ ก้อนเมฆค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ทางฝั่งอำเภอน้ำหนาวนะครับ นู่นนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านะครับ อำเภอน้ำหนาวนะครับ ก็ข้ามเขาไปอีกไม่กี่กิโลนะครับ ก็ทางก็ค่อนข้างที่จะ คดเคี้ยวสูงชันบ้างเป็นบาง ช่วงนะครับ เส้นนี้นะครับ บ่าวไทยบ้านก็เคยไปขึ้นไปครั้งหนึ่งนะครับ แต่ไม่ถึงตัวอำเภอน้ำหนาวนะครับ อยู่ รอบนอกนะครับ ก็เกือบจะถึงนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี คุณหน่อยด้วยนะครับ ขอบคุณเลิฟแปดจากคุณหน่อยด้วยนะครับ สาวเซกองก็สาวอีสานบ้านนาสวัสดีนะครับ สาวเซกองทักทายคุณหน่อยนะครับ คุณหน่อยก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะนะครับ คุณหน่อยก็สวัสดีสาวเซกองนะครับลุงคำลาก็ คุณน้อยดีครับ คุณหน่อยก็สวัสดีลุงคำล่าด้วยนะครับ สาวหน่อยทักทายลุงคำล่านะครับ ขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ ที่เข้ามาส่งให้บ่าวไทยบ้านกับสาวไทยลมในวันนี้นะครับ ขอบคุณห้าล้านดวงตากับอีกเก้าล้านดวงใจนะครับนี่ก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับ ละแวกนี้บ่าวไทยบ้านมาเป็นคนแรกนะครับ ฝั่งนี้นะครับ คุณหน่อยก็สวัสดีค่ะพี่กิตนานะครับ ผม กิตนานะครับ คุณหน่อยทักทายนะครับ ขอบคุณนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ คุณน้อย บรรยากาศทางบ้าน หนาว เหมือนทางนี้หรือยังครับ ทางนี้ก็เริ่มเย็นๆนะครับ ก็ไม่ถึงกับหนาวจัด มีหนาวจัดได้ใส่เสื้อ แขนยาวขายาวอยู่ สองสาม วันนะครับ หลังจากนั้นมาก็เริ่ม เย็นกำลังสบายนะครับ ก็ไม่ถึงว่าเย็นจัดนะครับ มีเย็นจัดๆอยู่ สองสาม วันแค่นั้นเอง ทางนี้นะครับ ทางฝั่งทาง อุดรก็น่าจะ เริ่มหนาวบ้างแล้วเนาะครับทางโน้น ลุงคำล่าหัวใจกอดๆมานะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณลุงคำล่าด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังแรงใจนะครับ นี่ก็มี คุณตาคุณยายนะครับ ก็เริ่มมาขายของนะครับ นั่ง มี เท่ครับนั่งร้านกันอยู่นะครับ มีผักบ้านนะครับ มีอะไรก็เอามาขายนะครับ เหมือนคุณตาคุณยายนะครับ ดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆนะครับ มีผักห้ากรัมสิบกรัมก็เอามาขายนะครับ พอได้มาพูดมาคุยกับ เพื่อนๆ ดีกว่าอยู่บ้านเหงาๆนะครับ ออกมาตลาดขายของนะครับ ได้วันละเล็กวันละน้อยก็ดีใจนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ เห็นก้อนเมฆก้อนนี้ไหมครับเนี่ย อีกสักหน่อยก็น่าจะบังแสงแดดได้หรือเปล่านะครับ บนหัวบ่าวไทบ้านก้อนเบ้อเร่อเลยนะครับ ตอนนี้ก้อนเมฆนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ เดี๋ยวบ่าวไทบ้านขออนุญาตลงไปเต็นท์ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกันใหม่นะครับ ก่อนที่เสียงจะดังไปมากกว่านี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต อ่าไป ลงของแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกันใหม่นะครับ